รถแทรกเตอร์รุ่นใหม่จากคูโบต้าอย่าง Kubota L สี่เจ็ดศูนย์แปด ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในกลุ่มผู้ใช้งานภาคการเกษตรทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายย่อยเกษตรกรเชิงพาณิชย์หรือแม้แต่คนที่กำลังเริ่มต้นทำฟาร์ม ทุกคนต่างรู้จักชื่อ L สี่เจ็ดศูนย์แปด อยู่แล้วเพราะเป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันและเหมาะกับงานหลากหลายรูปแบบ และวันนี้ในช่อง Drive X เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนมาทำความรู้จักกับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กันแบบละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกความสามารถของเครื่องยนต์การใช้งานจริงในฟาร์มประสบการณ์ขับรวมถึงความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของ เพื่อให้ทุกคนที่กำลังมองหาแทรกเตอร์คู่ใจได้ข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจ เมื่อมองจากภายนอก L สี่เจ็ดศูนย์แปด ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความเป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของคูโบต้าไว้ครบถ้วน ตัวรถมีความแข็งแรงดูดุดันและเน้นความสมบุกสมบันรูปทรงด้านหน้าได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยขึ้นกว่าเดิม ไฟหน้ามีดีไซน์คมขึ้นให้ความสว่างที่กว้างและไกลกว่า เพื่อรองรับการทำงานในช่วงกลางคืนหรือพื้นที่ที่มีแสงน้อย ชิ้นส่วนตัวถังทำจากวัสดุเกรดสูง เน้นความทนต่อการสั่นสะเทือนและการกระแทกที่เกิดจากการทำงานในพื้นที่ทุรกันดารส่วนโครงสร้างหลักยังคงเน้นหนักแน่นเหมือนเคย ทำให้การรับน้ำหนักอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆเป็นไปอย่างมั่นคงไม่ว่าจะไถหว่านพรวนหรือบรรทุกหนักก็ยังคงให้ความรู้สึกเชื่อถือได้ ในด้านสีสัน L สี่เจ็ดศูนย์แปด ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้สีส้มสไตล์คูโบต้าแต่มีการเก็บรายละเอียดเงามันมากขึ้น ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ตราโลโก้และตัวอักษรบนตัวรถถูกออกแบบให้เด่นชัด มีความเฉียบคมเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรุ่นใหม่ได้อย่างดีเมื่อมองในภาพรวมแล้วแม้ดีไซน์จะยังคงแนวทางเดิม แต่รายละเอียดของลายจุดถูกปรับให้เข้ากับยุคใหม่มากขึ้น ทั้งเรื่องวัสดุการลงสีและการออกแบบไฟส่องสว่าง ถัดมาคือหัวใจสำคัญของแทรกเตอร์ นั่นคือเครื่องยนต์ Kubota L สี่เจ็ดศูนย์แปด ใช้เครื่องดีเซลสี่สูบที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงดึงดีทนทานและประหยัดซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการปรับจูนให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพขององค์การระบายความร้อนทำให้สามารถทำงานยาวต่อเนื่องได้โดยที่ความร้อนไม่สูงเกินไป ช่วยยืดอายุการใช้งานเครื่องยนต์และลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ความแรงของเครื่องยนต์ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ยังคงเป็นจุดเด่นสามารถไถดินเหนียวไถโคลนหนักหรือทำงานในพื้นที่ลาดเอียงได้ดีโดยไม่รู้สึกว่ากำลังตก เครื่องยนต์ตอบสนองได้ไวรอบเดินเบานิ่งไม่มีอาการสั่นมากเกินไปทำให้เวลาทำงานทั้งวันรู้สึกสบายกว่าแทรกเตอร์บางรุ่นในระดับเดียวกันเกษตรกรหลายคนมักชื่นชมว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้ใช้งานไปหลายปีแล้วยังให้กำลังดีเหมือนเดิม เพราะโครงสร้างเครื่องยนต์คูโบต้ามีชื่อเสียงเรื่องความทนทานมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆ ระบบส่งกำลังของ L สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นแบบเกียร์ธรรมดาที่ให้ความยืดหยุ่นสูง สามารถเลือกเกียร์ให้เหมาะกับงานได้ง่าย เกียร์มีหลายระดับช่วยให้ควบคุมความเร็วได้แม่นยำ ทั้งการทำงานที่ต้องเน้นความละเอียด เช่นงานหว่านหรือการทำงานที่ต้องการกำลังสูง เช่นงานบุกดินหนักข้อดีของเกียร์ระบบนี้คือความแข็งแรง ทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเกียร์ไฮดรอลิกในบางรุ่น แม้จะไม่ได้หรูหราแต่การใช้งานจริงถือว่าคุ้มค่ามาก ส่วนระบบไฮดรอลิกที่เป็นหนึ่งในจุดขายของรุ่นนี้ ก็มีการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มแรงยกและการตอบสนองที่ไวขึ้น ทำให้ยกรถไถพ่วงขนาดใหญ่ได้ดีขึ้น และควบคุมทิศทางการยกได้แม่นยำกว่าเดิมเวลาทำงานในพื้นที่ต่างระดับ การใช้วาล์วไฮดรอลิกคุณภาพสูงช่วยให้การเคลื่อนไหวราบรื่น ไม่สะดุดและลดความเสี่ยงการชำรุดเมื่อใช้งานต่อเนื่องหนักๆในแต่ละวัน มาดูกันในส่วนของตำแหน่งคนขับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงเบาะนั่งให้รับกับสรีระมากขึ้น ลดอาการเมื่อยล้าสำหรับคนที่ต้องขับตลอดทั้งวัน พื้นที่นั่งกว้างขึ้นและมีการหุ้มเบาะด้วยวัสดุที่ทนต่อความร้อนและแสงแดดเหมาะสำหรับการใช้งานในสภาพอากาศร้อนแบบไทย พวงมาลัยยังมีความนุ่มหมุนง่ายและตอบสนองไวทำให้คนที่เพิ่งเริ่มขับแทรกเตอร์ก็ใช้งานได้ไม่ยาก การจัดวางคันบังคับต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่หยิบจับง่ายไม่ว่าจะเป็นคันเร่งเกียร์ระบบยกไฮดรอลิกหรือคันควบคุม พี ที โอ ที่สามารถเลือกความเร็วการหมุนได้ตามลักษณะงาน มาตรวัดหน้าแผงก็ดูง่ายขึ้นตัวเลขใหญ่ขึ้นแสดงผลชัดเจนในตอนกลางวันหรือกลางคืน ทำให้คนขับสามารถเช็คได้ตลอดว่าเครื่องทำงานอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่ ประสบการณ์การใช้งานจริงในฟาร์มถือเป็นเรื่องที่ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ทำได้ดีมาโดยตลอดในงานไถแปลงขนาดกลางถึงใหญ่รถมีแรงดึงที่ดีทำให้การไถลึกหรือไถหนักไม่ใช่ปัญหา แม้ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงหรือน้ำขังบ้าง เครื่องยนต์ก็ยังคงดึงได้ดีโดยไม่สะดุด ระบบยางเกาะพื้นได้ดีไม่ลื่นล้อในพื้นที่โคลนง่ายเกินไป แถมยังประหยัดน้ำมันกว่าแทรกเตอร์หลายรุ่นที่มีกำลังใกล้เคียงกัน ในงานพรวนงานยอกล่องหรืองานที่ต้องใช้ความละเอียด แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ก็ทำได้ดีเช่นกันเพราะรอบเครื่องเรียบนิ่ง การควบคุมความลึกทำได้แม่นและแรงสั่นสะเทือนที่ส่งมาถึงคนขับค่อนข้างน้อย ทำให้คนทำงานรู้สึกสบายขึ้นและลดความเหนื่อยล้าในระยะยาว ใครที่ทำฟาร์มผักฟาร์มผลไม้หรืองานปลูกเชิงพาณิชย์จะชอบตรงนี้มาก อีกหนึ่งข้อดีคือการรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นไถสามผานไถห้าผานโครงผานหมุนโรตารี่หว่านปุ๋ยหว่านเมล็ดหรือแม้แต่ชุดตักหน้าหลัง แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ก็รองรับได้ครบทำให้แทรกเตอร์รุ่นนี้กลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับคนที่ต้องการใช้เครื่องเดียวทำงานหลายประเภท ช่วยลดต้นทุนการซื้อรถหลายคัน ในด้านค่าบำรุงรักษา แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ถือว่าประหยัดมากอะไหล่หาง่ายทั่วประเทศมีศูนย์บริการคูโบต้าจำนวนมาก และช่างซ่อมที่คุ้นเคยกับรุ่นนี้ก็มีอยู่แทบทุกพื้นที่ทำให้คนใช้งานรู้สึกอุ่นใจว่าหากมีปัญหาก็สามารถซ่อมได้รวดเร็ว ไม่ต้องรอของนานหรือซ่อมแพงเหมือนรุ่นนำเข้าบางรุ่น การประหยัดน้ำมันก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายรายวันได้มาก โดยเฉพาะในช่วงราคาน้ำมันสูง หากพูดถึงความคุ้มค่า L สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นหนึ่งในแทรกเตอร์ที่ขึ้นชื่อว่าคุ้มที่สุดในไทย เพราะราคาไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับความสามารถ ใช้งานได้หลายปีโดยที่ค่าซ่อมไม่บานปลาย และยังขายต่อได้ราคาเพราะเป็นรุ่นที่ตลาดต้องการสูง แม้ใช้มา สี่ถึงห้า ปีราคามือสองยังคงสูงกว่ารุ่นอื่นในระดับเดียวกัน ผู้ใช้หลายคนจึงมองว่าเป็นการลงทุนที่คืนทุนเร็ว สำหรับใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อดีไหม ถ้าคุณทำฟาร์มระดับกลางใหญ่ทำงานหนักทุกวันต้องการแทรกเตอร์ที่ไว้ใจได้ และไม่จุกจิก L สี่เจ็ดศูนย์แปด คือคำตอบที่ตรงที่สุด และสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการรถเครื่องแรกก็เหมาะอย่างยิ่ง เพราะใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนและมีคนใช้งานรุ่นนี้เยอะทำให้หาคนสอนขับหรือคนให้คำแนะนำได้ง่าย สรุปแล้ว Kubota L สี่เจ็ดศูนย์แปด ปี สองพันยี่สิบหก คือแทรกเตอร์ที่ยังคงมาตรฐานสูง มีความเสถียรใช้งานได้จริงในทุกพื้นที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมแบบไทยทนทานประหยัดและคุ้มค่าต่อการลงทุนใครกำลังมองหาแทรกเตอร์ใหม่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ และนี่คือรีวิวจากช่อง Drive X หากคุณชอบวิดีโอแนวเครื่องจักร รถการเกษตรและเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า